สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Beyond the Dream นะครับ จะพามาตะลุยแนวข้อสอบท้องถิ่นนะครับ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติการสาธารณสุข 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 2550 ครับ ข้อที่ 1 นะครับ พระราชบัญญัติการสาธารณสุข 2535 นะครับ ให้ไว้ณวันที่เท่าใดนะครับก วันที่ 28 มีนาครับ ข วันที่ 29 มีนา ค วันที่ 30 มีนา ง วันที่ 29 เมษายนนะครับ ข้อที่ถูกต้องนะครับ คือข้อขอไข่นะครับ วันที่ 29 มีนา 2535 นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ใครคือผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ข นายกรัฐมนตรี ค ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ง คณะรัฐมนตรีนะครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือข้อกอไก่นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ข้อที่ 3 นะครับ พระราชบัญญัติการสาธารณสุข 2535 ครับ มีทั้งหมดกี่หมวดกี่มาตราครับก 16 หมวด 90 มาตรา ข 15 หมวด 90 มาตรา ค 16 หมวด 91 มาตรา ง 15 หมวด 91 มาตราครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือ 16 หมวด 90 มาตราครับ ข้อที่ 4 นะครับ ข้อใดคือสิ่งปฏิกูลนะครับก เศษอาหาร ข มูลสัตว์ ค อุจจาระหรือปัสสาวะ ง ซากสัตว์นะครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คืออุจจาระหรือปัสสาวะนะครับ หมายถึงสิ่งปฏิกูลนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ข้อใดไม่ใช่มูลฝอย คำว่ามูลฝอยนะครับก เศษกระดาษ ข เศษผ้า ค ถุงพลาสติก ง สิ่งโสโครกหรือมีกลิ่นเหม็น คำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือสิ่งโสโครกหรือมีกลิ่นเหม็นนะครับ จะเป็นสิ่งปฏิกูลนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ใครเป็นประธานในคณะกรรมการสาธารณสุขนะครับก อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ข อธิบดีกรมการแพทย์ ค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ง ปลัดกระทรวงสาธารณสุข คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือง นะครับ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ ข้อที่ 7 นะครับ คณะกรรมการสาธารณสุขนะครับ มีอำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างครับ กเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีในการกำหนดนโยบาย และแผนงานและมาตรการเกี่ยวกับการสาธารณสุข ข ศึกษาวิเคราะห์และให้ความเห็นต่อรัฐมนตรีนะครับ ในการปรับปรุงกฎหมายข้อระเบียบ และข้อบังคับ และเกี่ยวกับคำสั่งการสาธารณสุขต่างๆ ค ให้คำแนะนำรัฐมนตรีในการออกกฎกระทรวงนะครับ และให้คำแนะนำราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ในการออกข้อกำหนดท้องถิ่น งอถูกทุกข้อ คำตอบนะครับก็คือถูกทุกข้อนะครับ ข้อที่ 8 นะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสาธารณสุขนะครับ มีไม่เกินกี่คน กไม่เกิน 3 คน ขไม่เกิน 4 คน คไม่เกิน 5 คน งไม่เกิน 6 คนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คนะครับ ไม่เกิน 5 คนครับ ข้อที่ 9 นะครับ ข้อใดคือข้อกำหนดของราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ในการรักษาความสะอาดและการจัดระเบียบในการเก็บขนและกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ก ห้ามการถ่ายเททิ้ง หรือทำให้มีขึ้นในที่สาธารณะ ซึ่งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยนอกจากในที่ที่ส่วนราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้จัดไว้ให้ ข กำหนดให้มีที่รองรับสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ตามที่หรือทางสาธารณะ และสถานที่เอกชน ค กำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการให้บริการของราชการส่วนท้องถิ่น ในการเก็บและขนสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ไม่เกินอัตราตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ง ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับก็คือถูกทุกข้อนะครับ ทั้งหมดจะเป็นหน้าที่ของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเลยครับ ในการกำจัดสิ่งปฏิกูลนะครับ ข้อที่ 10 นะครับ ใครคือผู้มีอำนาจประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับกำหนดจำนวน คนที่อาศัยต่อจำนวนพื้นที่ของอาคาร ก รัฐมนตรี ข รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการ ค ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ง คณะกรรมการสาธารณสุข คำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือขอไข่ รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการสาธารณสุขครับ วันนี้เดี๋ยวเราจบแค่ 10 ข้อก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันนะครับ ของพรบการสาธารณสุขนะครับ สวัสดีครับ